โอเคทุกคนตอนนี้ผมมาแล้วครับผมนี่มีดาบวันโดด้วยเนี่ยครับ oh my god แล้วก็จะมีหมัด superhuman จริง เวลตันจริง มีเงิน สามสิบสี่ ล้าน โอ้โหไอ้ไงทุกคน ไอ ดี นี้นะครับผมก็ซื้อจากทางเว็บไซต์ easy farm dot net ได้เลย ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คือมันคุ้มเกินว่ะผมว่าทุกคนดูดิ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ขนาดเนี่ยโอ้แล้วก็ดูดิ เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่าน <laughs> วันนี้เราก็จะมาอยู่กับทางเว็บไซต์ Easy Farm No หนึ่งนะครับ ก็ผมจะบอกว่า Easy Farm เขาไม่ได้รับฟาร์มอย่างเดียวผมบอกตลอด วันนี้เขาได้ทำการเปิดเว็บไซต์ขาย ไอ ดี เกม Roblox แล้วนะครับผมอ้าวอู้หู อ่ะส่วนขั้นตอนการซื้อ ไอ ดี ส่วนวิธีการซื้อนะครับผมจะมาสอนเนาะทุกคน ส่วนใครที่ซื้อไปแล้วกดไปเลยที่ลิงก์ใต้คลิปไปซื้อกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านของส่วนของหน้าเว็บไซต์กันเลยนะครับผมโอเคเว็บไซต์เราดีอย่างไรหนึ่งนะครับเว็บไซต์สามารถซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะเป็นระบบอัตโนมัตินั่นเองสอง ไอ ดี ที่ซื้อไปมีประกันให้ สาม วันนะครับสามนะครับถ้าพบถ้าพบปัญหาอะไรสามารถแจ้งแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโอเคเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งทางแฟนเพจ Easy Farm และทางเว็บไซต์ไว้เลยนะครับก่อนอื่นมาหน้าเว็บแล้วนะครับผมกดทำการสมัครสมาชิกก่อนกรุณากรอก username นะครับกรอกไปเลย ส่วนต่อไปนะครับกรุณากรอกอีเมลเนาะแล้วก็ใส่ password ครับติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ สมัครสมาชิกไปเลย เรียบร้อยกดทำการเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ ไอ ดี ไปเลยนะครับที่เราสมัครไว้เนาะส่วนเสร็จแล้วนะครับมันจะมาแบบนี้เนาะเรามาดูตรงส่วนของจัดการบัญชีนะครับเราจะสังเกตว่า point เราไม่มีเลยนะครับเรามาที่ทำการกดตรงนี้ แล้วกดทำการเติมเงินก่อนนะครับเติมเงินเนาะว่าเราจะเติมเท่าไหร่แต่เราต้องไปดูรายการสินค้าก่อนดีกว่าเออไปกดดูที่ร้านค้านะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีสินค้านั่นเองนะคะเดี๋ยวมันจะมี ไอ ดี add เข้ามาตอนที่มี ไอ ดี แล้วนะครับผมจะทำการสอนวิธีการกดซื้อละกันเดี๋ยวรอ ไอ ดี มาเพิ่มนะครับแล้วเดี๋ยวสอนเติมเงินด้วยเนาะทุกคนรอก่อนละกันโอเคตอนนี้เรามาอยู่ส่วนของหน้าแห่งการเติมเงินกันแล้วนะเข้าแอป True Money Wallet ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็มันจะมีให้สร้างซองของขวัญอั่งเปานะครับแล้วก็กดสร้างลิงก์นะครับแล้วก็ลิงก์นั้นนำมาใส่ตรงนี้แล้วก็ยืนยันการทำรายการเนาะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เติมมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบ point นั่นเองนะทุกคนมาที่ร้านค้ากันเลยตอนนี้ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยมีทั้งหมดสี่ ไอ ดี นะครับก็ ไอ ดี ละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็จะมีหมัดซุปดาบโซโลแล้วก็มีรายละเอียดในรูปภาพนะครับตัวอย่างรหัสที่คุณจะได้นั่นเองนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นรหัสแบบเวลตันกันเลยนะครับผม ไอ ดี หนึ่ง สอง สามเนาะผมก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นซื้อ ไอ ดี ที่สี่ละกันนะครับกดซื้อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกดดูรายละเอียดก่อนไหมการซื้อสินค้ากันเลยนะครับโอเคนะครับมีหมัด superhuman นะครับผมเวลตันด้วยนั่นเองนะครับโอเคพอซื้อเสร็จแล้วมาที่ตรงส่วนของการจัดการบัญชีนะครับแล้วกดที่คำว่าข้อมูลส่วนตัวเลยทีนี้มันจะมีตรงนี้นะครับผมนี่นะคะสินค้าที่รับนี่นะครับ ไอ ดี อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี ตรงนี้นะครับไปกรอกในหน้า Roblox กันเลยครับคุณผู้ชมไป โอเค ตอนนี้เราใส่ อ่า นี่นะครับผม ไอ ดี เข้าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโหซื้อง่ายมาก ซื้อปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันคือระบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง อ่า เข้าเกมกันดูนะครับ โอเค ไหนลองดูซิว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็มาแล้วครับ มาละ บริการบางทีมันก็แบบโคตรไวนะครับ ทุกคน ไวจริง มาครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ผมมาแล้วครับผมนี่มีดาบวันโดด้วยเนี่ยครับ oh my god แล้วก็จะมีหมัด superhuman จริง เวลตันจริง มีเงิน สามสิบสี่ ล้าน โอ้โหไงทุกคน ไอ ดี นี้นะครับผมก็ซื้อจากทางเว็บไซต์ easy farm dot net ได้เลย ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คือมันคุ้มเกินว่ะผมว่าทุกคนดูดิ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ขนาดเนี่ยโอ้แล้วก็ดูดิซุป mastery ห้าร้อยอ่ะ เออ คิดดู คือแบบคุ้มจัดทุกคน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการซื้อ ไอ ดี ในเกม Roblox นะครับ ผ่านเว็บไซต์ Easy Farm No หนึ่งนะใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ทางใต้คลิปเลยนะครับผม อะไรวะเนี่ย โอเคเราอ่ะอ่ะไปก่อนละสวัสดี โอเคครับผม โอเคผมก็ขอฝากเว็บ Easy Farm No หนึ่งไว้ด้วยนะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ไม่โกงไม่เกียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ คือยังไม่ไปเว้ยรู้ป่ะตอนเนี้ย Easy Farm อ่ะ ถ้าเกิดเข้ามาสมัคร ไอ ดี ตอนเนี้ย รับฟรีไปเลย สิบ point แต่ว่าต้องไปคอมเมนต์ใต้เพจว่ากำลังดูคลิปอะไรอยู่ แล้วรับไปเลย สิบ point อย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ สิบ point ฟรีๆเลยนะทุกคน อย่าลืมไปสมัครกันด้วยล่ะ